กราบสวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม สอแสวงแห้งคนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่านยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับ แต่ก็เห็นความคมชัดเจ๋วอยู่ชัดเจนนะครับท่าน พูดง่ายๆก็คือว่าเหรียญนี้ ผมจะไม่มาพูดถึง เป็นปีพศนะครับท่านผมจะมาพูดถึงว่าความ เป็นเหรียญที่ผิดแปลกแตกต่างกับชาวบ้านชาวช่องของจริงครับสำหรับเหรียญนี้ครับท่าน ท่านสังเกตเห็นไหม เป็นแบบไหนครับสังเกตดูดีนะครับว่าเป็นแบบไหนท่านเห็นหรือยังครับ เห็นหรือยังครับว่าเหรียญนี้มันผิดแปลกแตกต่างกับชาวบ้านชาวช่องเขาขนาดไหนครับส่วนด้านนี้ก็ปกติครับ นี่ครับปกติดีครับ ส่วนด้านนี้ผิดแปลกแตกต่างแน่นอนครับท่าน เยอะด้วยครับ ที่ว่าเห็นรอยดำปีนะเพราะว่าเหรียญยังไม่ทำการล้างครับท่าน เป็นเหรียญที่ ผ่านการใช้มาอย่างยับเยินทีเดียวครับมันก็เลยเห็นเป็นลักษณะแบบนี้ภาพออกมาแบบนี้ครับท่าน เรามาดูลักษณะของเหรียญครับ เป็นเหรียญแบบสองสีนะครับท่าน คิวเปอร์ คิวเปอร์นิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ยสวยงามเหมือนกันนะครับท่านแล้วด้านหลังก็เช่นกันครับ นี่ครับ แบบเดียวกันหมดนะครับท่าน ท่านเห็นไหมว่ามันผิดแปลกแตกต่างตรงไหนครับ บรมรูปพระองค์ท่านก็ชัดเจนครับสวยงามครับเห็นชัดแจ๋วมากเลยครับท่านแล้วก็นี่ครับ บรมรูปก็เห็นชัดเจนมากนะครับท่านเมื่อกี้ดูผิดทางครับ ชัดเจนนะครับสวยงามมากนะครับเนี่ย แล้วก็พระปรางวัดอรุณนี้ก็เห็นชัดเจนครับสวยงามเหมือนกันนะครับนี่สำหรับพระ เศียรเล็กก็จะเป็นสภาพนี้กันหมดครับ สวยงามนะครับ แต่ความผิดพลาด มันอยู่ตรงไหนหรือไม่ครับอยากรู้ไหมมาดูด้านหน้าก่อนแล้วกันนะครับท่านความผิดพลาด ของเหรียญนี้ มันมีอยู่สองจุดถึงสามจุดครับท่าน จุดแรกคือตรงนี้ครับ ตัวหนังสือบางไปนิดนึงครับท่าน ตัวหนังสือบางไหมครับ บางไหมบางครับเนี่ย เรามาเปรียบเทียบนี่ก็ปีปีไหนปีสี่เก้าเช่นกันนะครับท่านนี่ก็ปีสี่เก้านะครับ ส่วนเหรียญนี้ก็ปีสี่เก้านะครับท่าน นี่ครับปีสี่เก้านะครับนี่ก็สี่เก้านะครับเห็นไหม ส่วนเหรียญนี้เห็นชัดเจนนะครับนี่ปีสองห้าสี่เก้าเห็นชัดเจนนะครับท่าน ประเทศไทยก็ชัดเจนนะครับนี่เห็นไหม แล้วก็อักษรเบรลก็ชัดเจนนะครับท่านเรามาดูด้านหน้าครับเนี่ย มาดูด้านหน้า ภูมิพลอดุลยเดชก็ชัดเจนใช่ไหมครับ แล้วก็นี่ครับรัชกาลที่เก้าก็ชัดเจนใช่ไหมครับ บรมรูปก็ชัดเจนนะครับนี่ครับ เช่นกันแบบเดียวกันหมดครับท่าน แล้วมาดูเหรียญนี้สิครับมันผิดแปลกแตกต่างตรงไหนครับนี่ครับ เอามาดูแบบนี้ดีกว่าครับเนี่ย เปรียบเทียบกันง่ายๆเลยครับมันเห็นชัดเจนครับนี่ครับ นี่ครับ ภูมิพลอดุลยเดชนะครับตัวหนังสือ บางไปนิดไหมครับ ดูสิครับบางมากเลยครับเนี่ยแทบจะมองไม่เห็นนะครับขนาดดูใกล้ๆหน้ากล้องเลยครับเนี่ย บางไปนิดครับ ภูมิพลอดุลยเดชนี่ครับนี่แหละคือจุดแรกครับ ตัวหนังสือนี่แหละครับ นี่รัชกาลที่เก้าก็บางไปนิดครับแทบมองไม่เห็นครับ จุดที่สองครับคือ สระอุ สระอูหายไปเลยครับไม่มีราคาเห็นไหมเนี่ย สระอูตัวนี้ อดุลครับ อดุลดอดิกครับไม่มีสระอูเหมือนกันครับท่าน พอท่านบอกสระอูไม่มีครับสระอูครับ อดุลสระอูก็หายไปครับท่านหายไปเลยครับท่านหายไปเข้ากี่เมฆไปเลยครับอยู่ตัวไหนรู้ไหมครับ อยู่กับสีเงินเอสีทองเหลืองนี่ครับอยู่ที่สีทองนี่ครับตรงกลางนี่ครับ จุดแรกคือตัวหนังสือครับจุดที่สองคือ สระอูกับสระอูหายครับจุดที่สามก็คือนี่ครับเป็นเหรียญนี่ครับ เป็นเหรียญไส้แตกนี่ครับท่าน หรือว่าสามเหลี่ยมไส้เลื่อนไส้แตกอะไรประมาณนี้นะครับท่าน นี่ครับ ส่วนด้านหลังก็เป็นครับ ส่วนด้านหลังไม่มี มันนูนขึ้นมาด้านนี้ดีกว่าครับนี่เห็นไหมรอยนูนขึ้นมาครับนี่ครับ ที่ตัวหนังสือนี่ก็นูนมากเลยครับท่าน นูนมากใช่ไหมดูนูนนูนขึ้นมามากเลยครับท่าน เหรียญแบบนี้ท่านว่ามีราคาไหมสูงด้วยครับท่าน สำหรับเหรียญนี้แหละครับเนี่ย นี่ครับเหรียญไส้แตกหรือไส้เลื่อนเหรียญนี้ครับ ราคาตัวที่เหรียญละ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเลยนะครับเนี่ยทำไปเล่นไปนะครับถ้าใครมีอยู่ครับทำการล้างเรียบร้อยแล้วส่งไปให้เขาประเมินราคาให้รับรองได้ชัวร์ๆเลยนะครับ